สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์น้ำผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นรถสไตล์แต่งซิ่ง วัยรุ่นชอบแน่นอนกับ ISUZU D-MAX All New เครื่องยนต์ สองจุดห้า X Series Ddi VGS ปี สองพันสิบสี่ Space Cab แคปเปิดได้เป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมโลโก้ Isuzu สีแดงจ้า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านล่างเป็นตัดหมอกหนึ่งคู่นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่เพิ่งเบิกให้แล้วนะคะ แม็กเป็น ดี วัน เอส อี ค่ะ มาพร้อมยาง สองสี่ห้าทับสี่ห้าทับหนึ่งแปด ทั้งหมด สี่ เส้นเลยนะคะ มาดูกันที่ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ก็มีนะจ๊ะ ปิ๊ง ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นโลโก้ Space Cab สีแดง เพิ่งจะพาไปดูด้านในห้องโดยสารกันนะคะ ระบบไฟนะคะ คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ จะเป็นสีดำคลุมโทนเลย ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าเบาะเกียร์พวงมาลัยนะคะ และก็จะมีโลโก้ Isuzu สีแดงตรงหน้าพวงมาลัยด้วยจ้า ไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรจ้า ในส่วนของด้านหลังบั้นท้ายของรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ คันนี้นะคะ โครงสร้างเดิม คานเดิม เพจเดิมนะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ คันนี้อุด อี จี อาร์ มาให้เรียบร้อยแล้ว ดูแลหลังการขายยาวๆเลยค่ะ หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรจ้า จากราคาปกตินะคะ เพิ่งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รับส่วนลด สามหมื่น บาท ลดราคาเหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และเลทผ่อนถูกแสนถูกอยู่ที่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ที่ฉัตรชัยยนต์สูงเนินโคราชนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีจัด ฟรีโอนภาษีพรบป้ายทะเบียน รับส่วนลดจุกๆ สามหมื่น บาท และดูแลหลังการขาย หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตร ขับฟรี สี่สิบห้า วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน มาที่นี่เลยค่ะ ฉัตรชัยยนต์สูงเนินโคราชนะคะ สาขานี้สาขาเดียวโปรโมชั่นแบบนี้ที่นี่ที่เดียวค่ะ จุกๆเลยจ้า ปิ๊ง